จะเป็นยังไง เมื่อในวันนี้นะครับ ผมต้องมาเอาชีวิตรอดจากเจ้าฆาตกรกบสยองขวัญที่ใช้ขวานจามผู้คนไปทั่ว งานนี้เราจะสามารถรอดจากเจ้ากบนี้ได้ไหม หรือจะถูกเจ้ากบนี้ใช้ขวานจามเหมือนคนอื่น ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย เอาล่ะดูเหมือนในตอนนี้นะครับทุกคนเราก็ได้มาอยู่ในแมปที่มันเป็นฆาตกรกบนะครับ และตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกับ เราก็ได้มาเจอกับ เดี๋ยวนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกับ เจออันนี้ก็คือมันเป็นแมปล็อบบี้เนาะ เดี๋ยว หรือไปวิธีการทำตดนะผมก็คืออันนี้ในคอมในมือถือผมไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ก็คือให้กด Ctrl ค้างไว้ กดตัว C ค้างไว้แล้วกดตัว C ค้างไว้นะผมแล้วกดตัว F นี่เป็นไง เพื่อนบอก เหม็นเดินหนีอะไรทีเดียว โอ้ทุกคนไฟก็ทำได้สมจริงอยู่นะ เขาจัดแสงดีมากเลยทุกคนเนี่ยไฟแสงสีเสียงเนี่ย มีควันด้วยครับ ตรงนี้ถ้าเรากดไปก็จะเจอกับรายชื่อเพื่อนนะผม นี่ผมฆาตกรกบที่คือไอเบคอนนั่นแหละ ตรงนี้นะเหมือนจะเป็น ซื้อตัวละครกบนะผมมีตั้งแต่ราคา อะไรเนี่ย400ไล่ไปจนถึง โอ้อันนี้กบเรืองแสง ไล่ไปจน150ก็จะเป็นกบแบบแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ ส่วน 5,000 ก็อาจจะได้อันนี้คือจะเป็นหลักหมื่นหลักพันแล้วผมฝั่งนี้เนี่ยจะแพงขึ้นมาหน่อย อันที่ถูกก็น่าจะเป็น150นะครับผมคิดว่า150ถูกกว่า นี่ถ้าผมได้เงินจาก YouTube หรือแบบผมผ่านกด YouTube เมื่อไหร่นะตอนนี้คือ41ชั่วโมงคือผมได้41ชั่วโมงอยู่ ต่อ โอ้โห พระเจ้าช่วยทำไมคนในแบบนี้เขาชอบตดกันอย่างไรผมก็ไม่รู้เรื่องเลย เขาชอบตดกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปตัดไปตอนที่เขาเล่นกันแล้วดีกว่าทุกคน ไปตัดไปตอนที่เขาเล่นกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้นี่คือ โอ้โห เมื่อไหร่เกมนี้จะจบวะ โอ้โห เรามาดูอุ้ยเพื่อนเราตุยนี่โดนครบไปหนึ่งลายครับผม เมื่อกี้เหมือนมีแสงสีเขียว ตดอู้โห โหยังโหดตอนนี้ครับ3คนนี้ได้มารวมกองกันแล้วผม อันนี้ก็น่าจะใกล้ตุยแล้ว เรียบร้อยครับ เดทใกล้ตายนี่ใกล้ตายนี่รอดนะผม อันนี้ใกล้ตายอันนี้ใกล้ตาย สีเหลืองนี่คือใกล้ตายนะแต่ว่าสีเขียวนี่คือรอด อันนี้คือ สีแดงอ่ะคือตายส่วนสีเหลืองคือใกล้ตายส่วนสีเขียวคือรอดครับผม ส่วนสีขาวนี่น่าจะเป็น ไม่ผมไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นออกมั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่า โอ้โห เอ้ยตอนนี้ใช้ไมเบีย800อยู่นะคุณผู้ชม ตอนเนี้ย เดี๋ยว คือตอนนี้คือสภาพไมเบีย800ผมก็ ใช่ครับของปลอมครับ กูเลยจะเชื่อ ไม้ไม่ช็อตเลยว่ะ มันไม่ช็อตเลย อุ้ยเหี้ยแม่งกูตกใจหมด เป็นอะไรกันวะก็ชอบตดกันเนี่ยคุณผู้ชม มันเป็นอะไรกันเนี่ยครับอุ้ยผู้หญิงคนนี้ได้เป็น โอ้ my god ผู้หญิงคนนี้ผู้คนเนี่ยผู้หญิงเสื้อฟ้าเนี่ยได้เป็นนะครับ ว่าแต่ทำไมแบบนี้โอ๊ยไปแล้ว โอ้ เหมือนเอ้ยนี่มันโลกไมครับ นี่มันโลกไมครับ อุ้ย นี่บ้าน NPC ชัวร์เลยเนี่ยดูทรงแล้ว อันนี้บ้านหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ชัวร์เลยเฮ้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 ย ชิบหายชิบหายมา โอ้ย รีบคลานไปช่วยด้วยครับ โอ้ยไม่มีใครมาช่วยกูเร็ว เร็วเพื่อนเร็ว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 ช่วยด้วยมันเป็นอะไรชอบเฝ้าวะ เร็วเร็ว ไปแล้วเว้ย โอ้โห ย่องวะ ไปแล้วเฮ้ยโอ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 ้ยเหี้ยฆาตกรกบคนน่ากลัวเลยผู้ชมมันถือขวานไล่จามคนนะผมจังหวะนี้เราต้องวิ่งวิ่งขึ้นไปครับผม อุ้ย มันเจ้าเฝ้าอ่ะกูก็ไม่รู้ฆาตกรเป็นอะไรมันเจ้าเฝ้าคุณผู้ชม เฮ้ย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  โอ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าไปโอ้โหมันสับไปทั่วเลยอ่ะ มันเฝ้าเลยนะมันไม่ได้ธรรมดา มันเฝ้าทำไมเนี่ย กูจะช่วยยังไงเนี่ยเพื่อน ไปแล้วเว้ยไป มึงล้มได้ไงเนี่ยฆาตกรกบมาถึงแล้วเหรอ เร็วเร็ว แอบหลังต้นไม้แอบหลังต้นไม้ เฮ้ย เสียงเพลงโคตรดังเลยเฮีย เสร็จ ปิดเพลงดีไหมเนี่ย ถ้าปิดอันนี้ก็จะเป็น ไม่เอาดีกว่า ชมมัน มา มันมา มาดิมาดิมาดิ มาแน่จริงก็จับกูให้ได้เลยเอา อุ้ยท่านผู้ชมไอ้นี่มันโหดจัดเลยมันเฝ้าด้วย ลองหาตัวกูไม่เจอ แอบ เชี่ย เสียงใกล้มากเลยคุณผู้ชม เสียงโคตรใกล้ เสียงโคตรใกล้ แอบดูทางนี้ก่อน รีบตื่นขึ้นมาเร็วๆ ไปทางไหนเนี่ย โอ้โห ไงมันคิดรอยังไงล่ะ โอ้ส่วนใหญ่จะเป็น survival นะผมตายแค่คนเดียวเพราะช่วยไม่ทัน ช่วยไม่ทันตายคนเดียว คือตอนนี้นะครับผมก็คือเราก็จะเข้าโอ้โหเป็นเหมือนหลุมศพขนาดใหญ่หลุมศพขนาดใหญ่เลยเชิม จริงๆกดตัว C แล้วกด F ครั้งเดียวก็ได้เนี่ยเห็นไหม โอ้เขียวชะอุ่ม ไม่ใช่เขียวชะอุ่มแต่เหม็นดิ ตรงนี้จะเป็นป้ายนะผม มันจะเป็นป้าย ป้ายโปรโมท skill บ้างหรือว่าป้ายบอก skill ว่ามันทำอะไรได้บ้าง เอ็นโอ้โห3 666 บาทนะผม อันนี้เราสามารถกดเข้าไปซื้อได้เลย Game Pass ใครเป็นไอที่ตายทุกคนไอที่ตายเป็นนะทุกคน รับรองเลยว่า โอ้เขาเป็นอะไรกันวะคนถึงแบบเนี้ย คือชอบตดกันผมก็เป็นอะไรกันวะ ชิบชิบ พี่ทุกคนบอลลูนมาทะลุได้วะ เอ้ย อะไรเนี่ยโอ้ แอบตรงนี้ อุ้ยแอบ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 ก่อนแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน มันไม่มา มันไม่เห็นได้ด้วย แอบเนี่ยเนียนๆด้วยผมเพราะว่า ตัวละครผมสีฟ้าใช่ไหม แอบตรงนี้บางมันเนียนนะผมเพราะว่าเราตัวสีฟ้า ผมสีฟ้าด้วย โอ้ย เนี่ยตอนนี้ผมรับรองผมรอดแน่นะโอ้โห มันเฝ้าอย่างเดียวเลยแล้วจะไปช่วยยังไง อุ้ย เราไปไกลๆก่อนแล้วก็วิ่งไปช่วยอย่างไวครับผมอุ้ยเหี้ยแม่งมาแล้วมาแล้วไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นกันยิบยิบยิบ เหี้ย ไอ้สัตว์ กูตกอกตกใจหมดแม่ กูตกใจหมดแม่ตกใจชิบหายเลย มึงบ้าปะเนี่ยกูถามจริงใครตดวะอุ้ยยืบเอ้ยโอ้โหตัวแตกเลยอู้ สุดยอดเลยพี่น้อง ชุบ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  ชุบกันชุบกันชุบ โอเคจัดไปชุบ ลองจับกูไม่ได้แน่นอนเหลืออีก1 นาทีครับผม โอ้โห เมื่อกี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายน่าจะมีโอกาสรอดอ่ะ เอ้ยเอางี้ดีกว่าไหมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแกนนี่ให้ดูอุ้ย อ่ะเดี๋ยวอ๋อตายแล้วเป็นกบเลยเหรอ คือบางคนแบบตายแล้วเป็นกบเลยก็มีนะผม โอ้ โอ้โอ้ พี่อย่าทำอะไรผมเลยพี่โอ้กลางกระบาลเลย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ไม่ทำไมต้องไล่ต้อนแต่กูคนเดียวเลย ลุกกระเดิน อุ้ยกูกลัวจริงนะเนี่ยกูไม่ได้ กระโดดสนุบิแม่งเลยกูดูดิว่ามันจะกระโดดขึ้นมาได้ไหมกระโดดขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรไล่เนี่ยกูถามจริง ไม่เอาอย่า โอ้ยหัวใจแทบวาย โอ้ โอ้โอ้ ไอสัตว์นี่ไอฆาตกรกบหัวเบคอน โอ้โหทำแกล้งกูปะเนี่ยไล่ทุบแต่กูคนเดียวเลยโอ้ เขาเป็นอะไรกันเจ้าตดเนี่ย วิธีการตดในแบบนี้ทุกคนถ้าเป็นใน PC นะในมือถือไม่รู้นะเหมือนเดิมครับ กดตัว C ไม่ต้องกดค้างก็ได้แล้วกดตัว F นะผมตัว C แล้วกดตัว F เขียวชะอุ่มแล้วทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย ทุกคน ตามเมื่อกี้ทุกคนอาจจะตลกผมแต่กูโคตรกลัวเลยตามเมื่อกี้เอาไหนดีเอาไหนดีเอานี่นี่ เฮ้ยนี่ก็น่าสนใจนะ เอ้ยพอเหอะมันเหม็น มะม่วงก็โคตรเยอะ โอ้ยอุ้ย อีกหัวเบคอนนี่ไล่กูแน่นอนเลย ไอชิบหาย โอ้ยนอชีวิตไอชิบหายเอ้ย อย่าทำอะไรกูเลยกูขอร้อง อย่าทำอะไรกูเลย กูจะไม่อยากโดนมึงฆาตกรรมไม่นะเพื่อน อันนี้เหมือนจะเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลยนะทุกคนเราต้องหาที่แอบก่อนที่ฆาตกรกบจะเกิดขึ้นมาไอสัตว์ เหลือเวลาอีก2 นาที เราแอบในห้องสมุดกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยโอ้โหสับไป2 ตัวเลยโอ้โห โอ้โห3 ตัวแล้ว อู้ใครเข้าไปช่วยก็ตายคุณผู้ชมดูดิ เอ้ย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 แอบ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  ค่อยย่องไป โอ้โห ค่อยย่องไปดูกัน เกิดอะไรขึ้น กูไปแล้วไปช่วยกันแล้ว โอ้ ช่วยด้วย แอบตรงนี้แอบตรงนี้ รับรองปลอดภัยชัวร์เลยโอ้โห สับรัวๆโอ้โห มานี่กูช่วยเองกูสุภาพบุรุษ อันนี้เอ้ยกูจะช่วยเองแหละ โอ้ยมันสับรัวมันเฝ้าอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม ไอเลว มัน <laughs> โอ้ เฮ้ยกูไปแล้วกูหนีมึงก่อนละ <laughs> หนีนู่นหนีนู่น เป็นโรคอะไรชอบเฝ้าคนวะไอเนี่ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหาย หนีกันละคุณหนีก่อนเลยหนีก่อนเลย เอ๊ะตรงไหนดีวะ เนี่ยตรงนี้แต่ต้องมองไม่เห็นมึงจะเอามันเข้ามาทำไมในเอลีเว้ย โอ้โห เอาเข้ามาทำไมวะ ดูก็อยู่ว่าไอ้นี่มันชอบสับคนไปเรื่อยเนี่ย ช่วยกูด้วยอีเหี้ย ช่วยกู ไอ้นี่ก็ชอบวิ่งไล่คนนะโอ้โห กูจะมีโอกาสรอดไหมเนี่ยเฮ้ย แม่งชอบเฝ้าคนนะกูไม่รู้เป็นไหนมันชอบเฝ้าคนฆาตกรเนี่ย หรือมันจะไม่ให้หลบหนีเปล่าวะ โอ้ยแล้วไม่มีใครเหลือแล้วเลยหรอกูถามจริง เฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้วกูไปกูไปกูไปกูหนีกูหนี กูหนีก่อนละมึงอยู่ไหนกันวะนี่เพื่อน เออนี่นี่นี่ขึ้นมาหนึ่งเว้ย มันจะมาทางเดียวกันทำไมเนี่ยเฮ้ย นี่นี่นี่เอานี้ดีกว่า เอานี้ดีกว่า วิ่งลงมาตรงนี้แล้วเราก็มาแอบตรงนี้ นี่ปลอดภัยหายห่วง รู้สึกเหมือนไม่ปลอดภัยเลยวะ เราชุบพลังวิ่งก่อน ตอนนี้คือผมเหลือก็แค่4 คนนอกนั้นตุยโหงหมดเลย เนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นรูปโครงกระดูกนี่ก็ตุยโหงหมดละ เฮ้ยทำไมมัน รอดครับ รอดแค่นี้ โอ้โห เฮ้ยกูใจหายใจคว่ำหมดเฮ้ย เนี่ยทุกคนเขาโรคจิตก็แบบว่าคนในแบบเนี้ยคือแม่งตดกันทุกคนอ่ะกูก็เหลือจะเชื่อ คิดเอา อยากจะอ้วกเลยว่ะ พอกันก่อนพี่น้องใจเย็นๆครับ เราได้เงินจาก YouTube ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมาซื้อนะผมเราจะมาซื้อเป็น อะไรก็ตามอ่ะอย่างเช่นผมจะไปซื้อ SSD ใหม่เพราะว่าตอนนี้ SSD พังแต่ไม่มีเงินซื้อนะคุณผู้ชมก็ช่วยกันอุดหนุนไม่ดีเขาเรียกว่าไงวะช่วยกัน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 อะไรดี ช่วยกัน donate ก็ได้ซึ่งไม่รู้ว่า donate ได้หรือเปล่าว่า มัน donate ได้เปล่าวะเพราะว่ามันกูยังไม่ผ่านกฎเลยวะ นู่นเนี่ยผมเพื่อนกูเลือก Light Room ไม่ใช่ดิ มันชื่ออะไรวะ โอ้ไอ้เหี้ยขาวดำทั้ง map เลย นี่มันยุคโบราณ นี่มันยุค 1987ป่ะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันดำหมดเลย เฮ้ยดำทั้งหมดดำทั้งแบบ หุยมีประภาคารด้วยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยศพหนึ่งศพสองตามมาแล้ว อุ้ยมันทยอยมาเลยโอ้โห นี่เป็นอะไรอ๋อไม่ใช่ตกแมปเป็นทะเลนะผม คำถามคือเราจะลงไปช่วยไง งั้นเพื่อนเราตายชัวร์เลยเนี่ยเอ้ยเพื่อนรอก่อนก่อน แล้วกูก่อนแล้วกูก่อนแล้วกูก่อนกูลงไปช่วยแล้ว แล้วมันตายข้างล่างแล้วกูจะลงไปข้างล่างไงอะทีเนี้ย เดี๋ยว ผมขอลองลงไปข้างล่างไปช่วยเพื่อนก่อน นะครับผม เพื่อนเราใกล้ถึงแล้วเพื่อน เราใกล้ถึงแล้วเพื่อนเจอมันเดี๋ยวเราจะ ชุบกันให้หมดเลยแหละอ่ะ ต้องด้วยช่วยกัน เฮ้ย กลัวไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วเจอแจ็คพอตนั่นกูว่าละ ไม่มีหรอกมั้ง มันเอาต่อเนื่องเลย คือ ชุบชุบชุบ ชุบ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงก็วิ่งตามกูกับพ่อมึงเหรอไอ้สัสโอ้ ไม่อย่าวิ่งตามกูมา เหี้ย เรียบร้อยกู ขาโอ้ทางตันนะผมโอ้มีทางเลี้ยวไปทางนี้กูไม่รู้ แล้วไม่มีใครลงมาช่วยกูด้วยนะ โอ้โห แล้วมันเป็นบ้าไอ้แค่เฝ้าเนี่ยเอ้ยช่วยกูด้วยไอ้พวกเลวช่วยกูช่วยกูเร็ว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 เออนั่นแหละ ช่วยกันช่วยด้วยช่วยกันช่วยด้วยช่วยกันโอ้โห อุ้ยไป อุ้ยมันอยู่ข้างบนชัวร์ ผมแอบอยู่ในถ้ำนี้ไหมเนี่ย โอ้ แอบดีกว่าคุณผู้ชมโอ้ผ่านต่อไปเลย โอ้ ชิบหายละ เราควรวิ่งลงถ้ำให้เร็วที่สุดฮะ ไปหาที่แอบก่อนดีกว่ากู อยู่ไม่ได้แล้ว เลยตั้ง43เลยตั้ง40วินาทีคุณผู้ชม ทำไมมันนานจังเลยวะเฮ้ยวิ่งมาทรงนี้กลัวฆาตกรตามชัวร์เลยเนี่ย อุ้ยไอ้เชี่ยประภาคารมัน ไอเขาเรียกไงนะมันประภาคารนะไอ้นั่นนะมันอุ้ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปรีบขึ้นไป แอบอยู่ในนี้พี่ผมรับรองมันตามมาไม่ได้แน่นอน มันจะหมดเวลาวะเนี่ยโอ้ยมีคนตายหนึ่งคน อู้หูว้าว Amazing เย่หมดเวลาก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน กูรอดแล้วกูรอดแล้วเย่กูรอดแล้ว กูหัวใจแทบวายแบบนี้ใครไม่เล่นแบบนี้คือใครเป็นโรคหัวใจนี่คือ กูแนะนำว่าอย่าเล่นเลยฮะ กูแนะนำเลยอย่าเล่นเลยแบบเนี้ย อันนี้คือจะเป็นรายชื่อของ ผู้ที่ชนะนะครับผม Monster Kill Most Kill ก็คือฆ่าได้เยอะที่สุด อันนี้ฆ่าได้เยอะที่สุด อันนี้คือ Survivor รอดได้เยอะที่สุดก็คือ คนนี้เลยนะผม เดี๋ยวเราจะ อุ้ยนี่แมปอะไรวะ แมปนี้เคยเล่นแล้วผมไม่น่าสนุกเลย มันไม่สนุกอะเข้าใจป่ะ สี่อันนี้สี่อันนี้สี่ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาเล่นเกม Granny เวอร์ชัน2ให้ผู้ชมดูกันเลยนะกันนะครับทุกคน โอเคนะส่วนเกมยันเละนี่เดี๋ยวผมจะสอนโหลดเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันเก่าแล้วกัน นะ เกมยันเละเนี่ยซึ่งตอนนี้คือผมใช้โปรแกรมอาคัมเอ้ย เป็นไรวะ ผมใช้โปรแกรมโอคัมในการอัดอยู่นะ OBS นี่คือติดตั้งไม่ได้ผมตอนนี้คือติดตั้งอะไรไม่ได้เลยติดตั้งแบบติดตั้งพวกจอฟ้าติดตั้งพวกจอฟ้าคือต้องซื้อ SSD มาใส่ใหม่ นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้มาอยู่ในยุคของ อินเดีย ใช่เหรอวะ อุ้ยอุ้ยอะไรอะไรตุบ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  อะไรตุบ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 เสียงตุบตุบนี่มาแต่ไกลเลย ทุกคนครับ รู้สึกว่าเสียงตุ๊บๆนี่มาละ เสียงตุ๊บๆนี่มาแล้วคุณผู้ชม ถ้าเสียงตุ๊บๆนี่มาคือใช่เลยฮะ อ๋อแน่ มันมาละ มันมาแล้วท่านผู้ชม แล้วจะหลบยังไงวะ ทางแม่งซับซ้อนขนาดเนี้ยอาชิบ อุ้ย หลบ อ๋ออยู่ตรงนั้น อ้าว อ๋อ ไม่ฆ่า อ๋อ ไหนลองดูดิ ไม่ฆ่า อ๋อ ไม่ฆ่า อ๋อ ไม่ฆ่า อ๋อ เขาไม่ฆ่าคนครับ ฆาตกรใจดีครับ ว่าแต่ทำไมอันนี้ถึงตายวะ <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ฆ่าทำไมคนแรกตายวะ หรือเขาออก โอเคงั้นยืนปิดคลิปเลยแล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับกับบรรยากาศทะเลทรายนี่นะครับ ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม วู้ฮู้